สพฐ.ร่วมทีมเสมาหนึ่งลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสถานศึกษาจังหวัดบุรีรัมย์เมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีดรธนุวงศ์จินดาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและคณะผู้บริหารกระทรวงศึกษาธิการลงพื้นที่ตรวจราชการและออกเยี่ยมสถานศึกษาในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์เพื่อติดตามการดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงศึกษาธิการณโรงเรียนบ้านละหารทรายคุรุราชบำรุงวิทยาและโรงเรียนละหารทรายรัชดาภิเษกจังหวัดบุรีรัมย์โดยมีผู้บริหารการศึกษาในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์รวมถึงผู้บริหารโรงเรียนคณะครูและนักเรียนร่วมให้การต้อนรับพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบกล่าวว่าจากการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสถานศึกษาในวันนี้ต้องขอชื่นชมโรงเรียนบ้านละหารทรายคุรุราชบำรุงวิทยาและโรงเรียนละหารทรายรัชดาภิเษกที่ดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายเรียนดีมีความสุขลงสู่การปฏิบัติได้อย่างแท้จริงโดยใช้หลักการมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาจากทุกภาคส่วนภายใต้แนวทางการทำงานจับมือไว้แล้วไปด้วยกันอีกทั้งได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของนักเรียนและครูทั้งการปรับปรุงซ่อมแซมห้องน้ำโรงเรียนตามโครงการสุขาดีมีความสุขการเฝ้าระวังและป้องกันปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาการป้องกันเด็กออกนอกระบบการศึกษา การแก้ไขปัญหาหนี้สินครูการจัดหานักการภารโรงและการลดภาระงานครูด้วยการปรับลดงานที่ไม่จำเป็นหรือซ้ำซ้อนเหล่านี้ล้วนทำให้โรงเรียนเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยและมีคุณภาพชีวิตที่ดีสำหรับทุกคนอย่างแท้จริงด้านว่าที่ร้อยตรีดรธนุวงศ์จินดาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกล่าวว่าสถานศึกษาทั้งสองแห่งจัดการเรียนการสอนได้ดีมีการปรับกระบวนการการจัดการเรียนรู้ให้มีความทันสมัยและหลากหลายมีการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนและการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพตรงตามมาตรฐานมีการเสริมสร้างความปลอดภัยของสถานศึกษาสร้างความสุขให้นักเรียนและครูอย่างทั่วหน้าจึงขอเป็นกำลังใจให้โรงเรียนเขตพื้นที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการปฏิบัติหน้าที่ของตนอย่างเต็มกำลังความสามารถซึ่งทางสพฐ.ก็จะเดินหน้าขับเคลื่อนนโยบายลงสู่ทุกพื้นที่ให้เห็นผลเป็นรูปธรรมต่อไป